สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ้า
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ใส่น้องแพรวล้างผักกาดขาวอยู่พี่น้อง ผักกาดขาวก็บ่งามปานใด เดี๋ยวแพรว ล้างก่อนจึงมานั่นก็ได้ ล้างก่อนจึงอันขึ้นมาตัดอยู่เทิงพี้ ซานก็สิเปื้อนๆ เปียกๆ แหน่เนาะ ผักกาดขาวก็บ่งามเนาะ ตักเอาอีก น้ำตักเอาอีกโอหนึ่ง ประมาณโอหนึ่ง ให้มันท่วมๆ แล้วก็หยิกๆ ลง บรรยากาศยามแลงๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเฮา ก็นึ่งข้าวล้างถ้วย เกือเป็ดเกือไก่แล้วแหละเนาะ ก็สิมาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อนี้ใส่น้องแพรวล้างผักล้างหมี่เนาะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดเมนูต้มจืดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้มจืดอะลาเนาะ แต่บ่ได้มีหมูสับเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อหมูสับมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิดถิ่ม เซอะผักขึ้นจากน้ำให้มันสะเด็ด แล้วก็จั่งหั่น หั่น เก็บเอา เก็บเอา เทถิ่มบัดนี้ เอาเก็บมีดมานำ เอามีดมานำ เดี๋ยวเฮาก็เบิ่งเพิ่นหั่นผักไปเนาะ เดี๋ยวข้อยก็สิไปหุงข้าวปะไว้พี่น้อง อันนี้ก็ต้มน้ำ ต้มน้ำเปล่าไว้อยู่เนาะ บ่ทันได้ปรุงรสหยัง น้ำก็ฮ้อนแล้วแหละ เสียงเด็กน้อยก็อาบน้ำอยู่เนาะ ก็สิแซวๆ แบบนี้แหละพี่น้อง บ่ได้ซื้อหมูมาเนาะ มีแต่แครอทหัวหนึ่ง แล้วก็แครอทซื้อมาสองหัว แต่ว่ามื้อนั้นใส่ข้าวผัดเนาะ สั้นๆ ลงอีก เต้าหู้ก็มีแต่สี่อัน อันนี้ก็สิเป็นข้าว แต่ว่าย่านมันบ่พอกินเนาะ เฮาก็สิตักออกใส่จาน แล้วก็สิไปอันหุงใหม่นะ เว้าง่ายก็ได้เด้ พอดีใส่น้องแพรเพิ่นปอกอันนี้อีกเนาะ แกะอันนี้อีก โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยเนาะ ได้สามหั่นอันนี้นะ มันใหญ่ มันยาวหลาย มันก็ขวางหู ขวางตา ขวางปาก แกะออกจากกันเด้อนี่เด้อ กระบ้งก็มีเนาะ สงสัยผักนี่ปลอดสารพิษแล้วนี่ กระบ้งกินอยู่ในพุ้น แกะออกจากกันเด้อ อย่าให้มันติดกันเด้อ ผักก็บ่ค่อยงามพี่น้อง หม้อผดรวย ปรุงรสกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ได้ปรุงหยังเลยเนาะ โอ้ย มีฮอดมด
ตัดเป็นแว่นเป็นแว่นบ่มัน
เป็นแว่นเป็นแว่นบางๆ เด้อ อย่าหนาหลาย
ต้องได้ใส่เขียงนะ
นี่ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะ เครื่องบ่อยากครบปานใดนะ ต้มเฮาก็ได้ เฮ็ดตามมีตามเกิดอีกแล้ว เพราะว่าหมูก็บ่ได้ซื้อมาเนาะ ใส่น้ำตาลเนาะ ใส่ขนอเนาะพี่น้อง ຊິຕຳກະທຽມໃສ່ກ່ອນຈັກໜ້ອຍ. ໃສ່ກະທຽມເພີ່ມຄວາມຫອມກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເພີ່ມຄວາມຫອມແລ້ວ ເອົາຜັກລົງກັບແຄຣອດລົງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ ໂອ້ຍ ຜັກເຕັມໝໍ້ພີ່ນ້ອງ ຜັກຫຼາຍກວ່າຂອງກິນອີກ. ຊິໃຫ້ຜັກເປື່ອຍໆກັບແຄຣອດເປື່ອຍໆກ່ອນ ຈັ່ງຊິເອົາເຕົ້າຫູ້ລົງເນາະ. ສ່ວນຜັກຫອມປ້ອມເຮົາກໍຊິໃສ່ຕອນເຮົາຊິປຸງພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຫອມ. ຜັກຫອມປ້ອມກໍມັນແກ່ແລ້ວເນາະ ໃສ່ເປັນໃບເອົາ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຮາກມັນ. ຄັນວ່າມັນຍັງອ່ອນຢູ່ກໍຊິເອົາຮາກມັນຫັ້ນແຫຼະໃສ່ ແຕ່ອັນນີ້ມັນແກ່ແລ້ວເນາະ. ລໍໃຫ້ມັນຍຸບໆ ແລ້ວກໍເປື່ອຍໆ ຈັ່ງຊິອັນນັ້ນ ຊິເອົາເຕົ້າຫູ້ລົງ. ຂີ້ຄ້ານອັນສັບໝູໃສ່ເນາະ ກັບມັນກໍບໍ່ມີແດ່ນະ. ຄັນມີກໍຊິສັບໆ ແລ້ວກໍໃສ່ວຸ້ນເສັ້ນອັນນັ້ນຢູ່. ຄັນມີໝູສັບນີ້ຊິແຊບຢູ່ເນາະ. ເຮົາກໍຊິມາປອກອັນນີ້ກ່ອນເນາະ. ເອົາມີດຕັດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີມີດຕັດເນາະ ເລີຍເອົາມີດສັບເອົາ. ຕອນນີ້ກໍເຜົາໝໍ້ເຮົາຢູ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍລໍໃຫ້ຜັກເປື່ອຍໆ ຈັ່ງຊິເອົາເຕົ້າຫູ້ລົງເນາະ. ຫອມໆ ຜັກຫອມປ້ອມເຮົາກໍໃສ່ລົງໄປແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ທຳອິດວ່າຊິປຸງກ່ອນຈັ່ງຊິໃສ່ ມາບັດນີ້ໃສ່ກ່ອນໄດ້ຄຸນເອີຍ ໃສ່ລົງໄປແລ້ວເນາະ. ຊີມເບິ່ງແຄຣອດກ່ອນເນາະວ່າມັນເປື່ອຍຫຼືຍັງ. ກໍເລີ່ມເປື່ອຍແລ້ວທຸກຄົນນະ.
ผักเริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิใส่อันนี้ลงไปเลยเนาะ ใส่ลงไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ว้าย เกือบมันเด็นใส่ตาเนาะ คนแฮงบ่ได้เนาะ เดี๋ยวมันแตกเบิด เฮาต้องค่อยคน คันสับหมูใส่เนาะ หรือว่าใส่หมูสับให้แฮ่งสิคักกว่านี้เนาะทุกคน รอจักหน่อยเนาะ เฮาจั่งสิปรุง ปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไฟก็เริ่มค่อยเนาะ ป้อนไม้ใส่เพื่อให้มันลุกไวๆ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ตอนแลงมื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดอันนี้แหละทุกคนเอ้ย ก็บ่มีหยังกินเนาะ ก็เลยมาต้มจืด ก็คือสิมีแต่เมนูเดียวนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ไฟเริ่มขึ้นแล้วเนาะนี่ นี่ ไฟลุกแล้วบัดนี้ ต้องค่อยเฮ็ดเนาะ มันแตกเบิด บางทีมันก็แตกตั้งแต่ตอนแกะออกจากห่อแล้วทุกคนเอ้ย รสชาติแบบได้แล้วเนาะ รสชาติได้แล้วทุกคน เฮาบ่จำเป็นต้องปรุงหยังเพิ่มเลยเนาะ รสชาติแบบแซ่บแล้ว หมาก็จักเห่าหยังเนาะ คนไกลไปไกลมาก็เห่า ขาไผวับๆ ขาผู้สาว ขาผู้สาวย่างไปย่างมาวับๆ อยู่ มาแบ่งข้าวกันก่อนบัดนี้ อันนี้สิเป็นข้าวที่เฮาตักออกเนาะ แล้วเฮาก็หุงใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะอันนี้หั้นสิเป็นข้าวที่เฮาหุงไว้แต่มื้อเว็นหั้นแหละเนาะ กะหุงใหม่กะจักยามใดแล้วสิสุกพี่น้อง กะคือสิเหิงเติบเนาะ อ่ะ ท่านหนึ่งพอบ่
บ่อิ่ม
บ่อิ่ม
เฮาอยู่ข้าวหุก
น้องแพรว่าบ่วงหนึ่งบ่อิ่มบ่พออะ จัดไปพอบ่ เอาไปเป็นหมดนี่เลยซะ ไปหมดนี่เลย กินหลาย เหี่ยเก็บเอาเด้นี่ เด้ค่ะ
โอ้ย แจงเก็บทุกเม็ดเลย
เก็บทุกเม็ดแล้วเนาะ ข้าวมันมีค่า เฮ็ดนายาก เอานะมา เอาถ้วย เอาบ่วง อันนี้เป็นจานของน้องแพรวเนาะ เพิ่นกินหลาย อันนี้เป็นของข่อยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิอิ่มหรือบ่ เฮ้ย กำลังร้อนๆ เลยนะ ตักออกจากหม้อเลย มักแครอทบ่ น้องแพรวเพิ่นมักแครอทเนาะ เฮาก็สิเอาตอนแครอทให้เพิ่นหลายๆ กับผัก
น้ำด้วย ฉันชอบน้ำ
แน่นอนแหละ คันว่าเฮาบ่กินกับน้ำ มันสิบ่แซ่บได้นี่นะ บ่ มันบ่แซ่บ เพราะว่ามัน
มันนัว นัว ความนัวมันอยู่ที่น้ำ
ความนัวมันอยู่ที่น้ำ
ผมยังไม่ได้เป็นคนหมักให้มัน ซื้อทรงผมมันอะไรเลย ของเราเอาไปเลย
สามารถเลยนั่นแหละ เอาถ้วยมาให้ดู ถ้วยกลางเลยของกู
ต่างหากนะ
คนละถ้วยคนละจาน
มา เอาไปกิน
พอบ่ เอายังเพิ่มอีก เอาผักเพิ่มบ่ เอาน้ำเพิ่มบ่
เต้าหู้ยังไง
อันนี้สิเป็นของน้องแพรวเนาะ ฮะ
เต้าหู้ยังไง
เต้าหู้บ่หลายค่ะ ไปไป ไปกินอยู่หน้าบ้านคนเดียว มึงไป หนี
แล้ว
เสร็จแล้วก็หนี ได้เวลาข่อยตักกินแล้วเนาะ เต้าหู้สี่อันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันหมดในฮ้านก็มีแต่ส่ำนั้นเนาะ หมดในร้านก็มีแต่สี่อันหนึ่งนะ เลยเอาหมดสี่เลยซะ กินกำลังฮ้อนๆ เลยแซ่บ กินความฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ เนาะ แครอทกับหัวเดียวเนาะ นี่ แครอทกับหัวเดียวเนาะ เต้าหู้ก็มีแต่สี่อัน เพราะว่าหมดในฮ้านเพิ่นก็มีแต่สี่อันเนาะ ส่วนหลายก็สิมีแต่ผักและหมูสับ เฮาก็บ่ได้ซื้อมาสับเนาะทุกคน โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ และก็เบิ่งโฆษณานำเด้อเนาะ เฮาบ่ได้มีคลิปลงคู่มื้อก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวลืมกัน เพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยได้ไปไส เฮาก็บ่มีคลิปนะเนาะ เฮาก็สิไปหาโตกินข้าว ขอโตกินข้าวแล้วก็สิไปหาอาบน้ำอาบในเนาะทุกคน ก็ไฟมันก็มอดแล้วแหละตอนนี้เนาะ เฮาก็สิค้างไว้นี่เลยเนาะ เพราะว่าเพิ่มรสชาติความฮ้อนนั่นแหละ ถ้ามันฮ้อนมันก็สิแซ่บเนาะ คันมันบ่ฮ้อนมันก็สิกินบ่คักปานใดแหละเนาะ โอเค พี่น้องบ่เว้าหลายเนาะ อันนี้เฮาก็สิปิด ปะไว้นี่ก่อน คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ สบายดี สวัสดีทุกคน